ล้ำหน้าโชว์ สนับสนุนโดย นิตยสาร What For กลับเข้าสู่รายการล้ำหน้าโชว์โอ้โห
โชว์
โอ้โห วันนี้เรามี
เป็นการทำท่าล้ำหน้าโชว์แบบพร้อมเพรียงกันเยอะที่สุดนะฮะ
เป็นหมู่คณะเลย
เท่าที่เคยมีมาเลยนะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำท่านเหล่านี้ให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รู้จักนะฮะ
ครับผม
นี่คือผู้ชนะหรือผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจากโครงการประกวด dtac Accelerate นะฮะเป็นโครงการ
อืม
Startup นะฮะ
สตาร์ทอัพ
ค้นหาคนที่มีไอเดียเด็ดๆนะฮะแล้วก็ให้ทุนสนับสนุนนะฮะแนะนำตัวสักนิดนึงครับ
ครับ
ตอนนี้มาทั้งหมด สาม ทีมนะฮะ
สามทีม
อ่ะ
ทางด้านซ้ายนี่ครับทีมอะไรครับ โอ้โห
โอ้โหเล่นมุก
มี
สวัสดีครับ
ก่อนเลย
ตลกตลกด้วยเหรอครับ
เอ่อ
ใช้ได้ใช้ได้
เนี่ยโอ้โห
ชอบชอบ
เอ่อ GIZTIX ครับก็คือเป็น
อ่า
Marketplace ตลาดซื้อขายบริการขนส่งครับ
อ่า
ชื่อโหน่งครับ
ได้ครับ
โหน่ง
นี่
ชื่อหน่อย
นะครับ
แม็กซ์กับอาร์มครับ
อ่า
เป็น
อ่ามีเพื่อนมาด้วยนะฮะสองท่าน
เพื่อนซี้ฮะ
ครับผมอ่าท่านนี้ครับทีมอะไรครับ
ครับ
สวัสดีครับ เราทีม Tech Farm นะครับก็มีตัวผมครับ
ครับ
ชื่อนนท์ครับ แล้วก็มีพี่เต้ แล้วก็น้องจิ๋วครับ พวกเราทำอุปกรณ์ตรวจสอบคุณภาพน้ำครับผม
อ่านี่นี่นี่อยู่ด้านบน อ่าอุปกรณ์
อืม
อ๋อ
ตรวจสอบทางด้านนี้ครับทีมอะไรครับ
สวัสดีครับเอ่อผมทีม SKOOTAR ครับ
สกูต้า
ครับเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้เรียกเอ่อ Messenger มอเตอร์ไซค์ Messenger สำหรับ
โอ้
SME ครับ
อ๋
ครับ อันนี้ทีม
อืม
อนี่
ก็มีคุณโก้นะครับ แล้วก็เอ่อคุณนุ
ฮะ อ่านะฮะสามคนด้วยกันนะฮะจริงๆทีมมีเยอะกว่านี้แต่วันนี้เราให้ส่งตัวแทนมานะฮะ
อ่ะ ครับ
ครับ
เริ่มต้นต้องถามก่อนว่าทั้งสามทีมนี้เนี่ยเคยมีประสบการณ์ในด้านการส่งโครงการเข้าประกวด Tech Startup แบบนี้มาก่อนไหมเคยไหมครับ
ยังไม่เคยครับ ครั้งแรก
ครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรกครับครั้งแรก
ครั้งแรกเลยนะฮะ
โอ
ครั้งแรก
เอ่อมีมีมีส่งบ้างครับ
้
มีส่งบ้างแต่ไม่เข้ารอบ
มีส่งบ้างครับอันนี้ เข้าครับเข้า
<laughs> นึกว่านึกว่าส่งแล้วเพิ่งมาเข้าปีนี้ <laughs> นะฮะอ่ะทีนี้ให้แต่ละคนเล่าคอนเซปต์ของตัวเองก่อนเพื่อให้ให้ผู้ชมทางบ้านรู้จักครับ
ครับ
GIZTIX นี่โครงการของคุณเนี่ยที่บอกว่าเป็นอะไรนะ
เป็นตลาดซื้อขายเป็นแพลตฟอร์มสำหรับโลจิสติกส์
เครื่องมือ ตลาดซื้อขาย อธิบายแบบยาวหน่อยว่ามันทำอะไร
ครับ ก็คือเราเป็นเป็นตัวกลางฮะเป็น Marketplace แพลตฟอร์มให้ผู้ที่ต้องการส่งสินค้าเข้ามามาหาราคามา booking กับผู้ให้บริการขนส่งนะครับในที่เป็นทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ
อ่า อ่า
เพื่อให้ให้คนที่ต้องการสินค้าได้ราคาดีที่สุด และได้การันตี
อ๋อ
price
คือการจะส่งสินค้าเนี่ยมันมีตัวเลือกเยอะ
ใช่
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกใช่ไหมฮะเราต้องหาตัวเลือกที่ดีที่สุด
ใช่ครับ
ซึ่งบริการ GIZTIX เนี่ยจะเลือกให้
ใช่ครับ
ใช้ได้ทั้งบริษัทใหญ่ๆยันบริษัทเล็กๆเลยไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้นะฮะ
ใช่ครับ ก็คือก็คือปัญหาเดิมเนี่ยเขาเวลาพี่จะส่งของเนี่ยพี่ก็ต้องไป
ฮะ
Google
ใช่
Google เสร็จพี่อยาก compare ราคา ห้า บริษัทเนี่ยพี่ต้องโทรหาอีเมลหาทุกเจ้า
ฮะ ใช่ใช่
แต่ผมไม่ต้องพี่แค่ใส่ข้อมูลแล้วคลิก แล้วส่งหา ห้าเจ้าได้เลย
โอ้โห
เป็น price comparison ในเวอร์ชั่นของการค้นหาธุรกิจส่งของ
นี
อ่า
่ โหเหมาะมากนะฮะ
สำคัญมากนะเรื่องวันนี้เรื่องการขนส่งในโลจิสติกอะไรต่างๆนี่เกี่ยวข้องกับชีวิตของการธุรกิจทุกอย่าง
ใช่
การค้าขายเลยอ่ะ
เลยอะ การ
ใช่ใช่
อืม
ค้าขายนี่แหละ
อ่ามาทางด้านทีมนี้ครับ Tech Farm ครับ
ครับผม
อุปกรณ์ตรวจคุณภาพน้ำ
ครับ
เราจะตรวจคุณภาพน้ำไปเพื่ออะไรครับ
<laughs> เพื่ออะไรใช่ไหมครับ เราทำอุปกรณ์ตรวจสอบคุณภาพน้ำนะครับสำหรับเกษตรกรครับ
ฮะ
อย่างที่ทุกทุกท่านทราบนะครับ ประเทศไทยก็
ครับ
เกษตรเป็นลำดับหนึ่งอยู่แล้ว
ครับ
ก็นอกจากเรื่องของการปลูกข้าวแล้วการส่งออกสัตว์น้ำก็เป็นระดับต้นระดับต้นๆดีกว่าของเอเชีย
ฮะ
ปัญหามีอยู่ว่าเกษตรกรครับนอนหลับตื่นขึ้นมาปุ๊บปลาของเกษตรกรเองตายทั้งบ่อเลยครับ
อืม โอ
เอา
อ่า
้
มันเกิดเป็นเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยมีแบบว่าสารเจือปนลงไปในน้ำทำให้แบบว่าสัตว์น้ำของตัวเองช็อกตายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่
อืม
สิ่งที่เราทำนะครับเป็นอุปกรณ์ตรวจสอบคุณภาพน้ำง่ายๆครับคือเอาตัวเนี้ยลอยลงไปในบ่อของเกษตรกรเองแล้วก็
า อ่า
มันจะ alert เตือนครับเมื่อเกษตรกรเนี่ยเมื่อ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 ค่าน้ำมีการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดอันตรายเนี่ยก็สามารถให้
ฮะ
โอ้
เกษตรกรเนี่ยสามารถแก้ไขได้ทันมันก็จะส่งผลทำให้แบบว่าลดความเสี่ยงในการปลูกการเลี้ยงของสัตว์น้ำ
อืม
alert ตลอดเวลา
เป็นแบบว่าตัวเตือนแบบ
โอ้โหดีดี
real time เช็คตลอดเวลา
ใช่
นี
ใช่ครับชื่อเล่นน้ำ
่
อืม
ครับ
โอ้โหสุดยอดไหมฮะ
ต้องบอกว่าเป็นฮาร์ดแวร์นะ
แอบแอบถามนิดนึง แอบถาม
อ่า
เออ
นิดนึงฮะสองคนที่ตัดผมร้านเดียวกันมา
อ่า ทำไมฮะหน้าเหมือนกันทรง
ดูผมเนี่ยฮะ
อันนี้
เดียวกัน
ทำไมมาแนวเดียวกันเลยฮะ
เป็นเป็นเป็นลุงกับหลานอ่ะ
ครับ
<laughs> เป็นไอดอล
เขากำลังฮิต undercut เอามาทาง SKOOTAR มาครับ SKOOTAR นี่เกี่ยวอะไรกับสกูตเตอร์ครับ
เอ่อเป็นคำเป็นคำแผงแผงมาเฉยๆครับ
อ๋อแล้วบริการของเราคืออะไรฮะ
เอ่อบริการของเราเป็นบริการที่ใช้เรียกมอเตอร์ไซค์ Messenger นะครับ
อืม
อืม
ใช้สำหรับสำหรับเอ่อ
อืม
SME ทั้งทั้งกรุงเทพและปริมณฑลเลยครับ
คือ SME นี่ส่วนใหญ่ไม่มี Messenger อยู่ในบริษัทของตัวเอง
คือคือเอ่อ ถ้าถ้าเป็น SME ที่ที่ที่ไม่ใหญ่มากอ่านะครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งเอ่อเพิ่ง
ครับ
ก่อตั้งอะไรอย่างงี้
ตอบเพิ่งก่อตั้งอ่า
บริษัทเล็กๆอ่า
ใช่เราก็ก็ก็จะเป็นบริการที่ใช้เรียกเรียก Messenger เป็นครั้งครั้งไม่ต้องไม่ต้องจ้างเป็นเป็นรายเดือนอะไรอย่างนี้
อ๋อไม่ต้องรายเดือนไม่ต้องมี fix
อ๋อ
ใช่ครับ
คนแบบจ้างคนมาเป็นคนๆ
อ่าประหยัดต้นทุน
อ่าแต่ต้นทุน
ใช่ครับ
แล้วก็สะดวกด้วยเรียกจากทางนี้โดยตรง
ใช่ครับ ใช่ครับใช้ในการเอ่อเก็บเช็ควางบิลส่งพัสดุส่งเอกสารได้หมดเลยครับแล้วก็
ได้หมดเลยโอ้ฮะเยี่ยมมากเลย
แล้วก็สั่งให้ไปแล้วกลับได้เอาเช็คเข้าเอาเช็คเข้าแบงค์ได้ด้วย
มีมีสั่งให้ไปแล้วไม่กลับได้ด้วยครับ
ได้
ก็ไปส่งของแล้วก็จบนะไงอะไรเงี้ยเออ
จากจุด A ไปส่งอ่าใช่
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
นึกว่าแบบให้เก็บเช็คเราแล้วเอาเช็คเราไปเลยอะไรเงี้ย
ส่ง เอาเอาเช็คไปเข้าแบงค์ได้ด้วย
อ๋อ
โอเค
โอ้โหทำได้หลายอย่าง
ก็ไม่ต้องกลับไงถ้าเข้าแบงก์อ่ะอ่ะ
เออ
ใช่ครับ
เออ
ถูกต้องถูกต้องฮะ
นี่
ใช่ครับ
ทีนี้ทั้งสามทีมนี้นะฮะเขาผ่านเข้ารอบมาการเข้าแข่งแข่งประกวดในโครงการ dtac Accelerate เนี่ย
อืม
มันตื่นเต้นยังไงคุณเล่าให้หน่อยฟังช่วงแรกๆเป็นยังไงรอบแรก
เออ
รอบแรก ๆ ก็เราไม่ได้หวังว่าเราจะได้เราอยากได้แค่
ๆอ่า
feedback
อ่า
แต่ตอนมาแข่งจริงก็ตื่นเต้นมาก
อ่า
นะฮะก็เราเรา
ดูจากแววตาแล้วตื่นเต้นสุดๆเลย
ใช้สิ่งที่ที่
อ่า
ครับ
มีทั้งหมดมา pitch ให้ฟังอะไรเงี้ย
นี่นี่
เกินความคาดหมายฮะ
เขาเขาบอกว่าเขาไม่คิดว่าจะได้ใช่ไหมแต่ทีมนี้เป็นทีมที่ได้
ฮะ ฮะ
fast track เลย
เออ
คือวันรอบแรกนี่มี Pitch Battle เป็นไวกิ้ง
อืม
Viking Pitch Battle ทีมนี้เป็นทีมที่เนี่ยฮะไปทำกันที่สนามฟุตบอลนะฮะ
นี่
อ่ะ
อ่า
ทีมนี้เป็นทีมที่ได้ผ่านเข้ารอบ ยี่สิบ ทีมเลยโดยที่ไม่ต้องไปคัดเลือกจากกรรมการอีก
โอ้โหแสดงว่าเข้าตาปุ๊บเลย
อือหือ
เข้าเลย
เข้าตาทันที
เดินไปถึงต่อยตากรรมการเลยโป้ง
โอ้โห
เข้าไม่ใช่แล้ว
อันนั้นเข้าคุกแล้วครับพี่
นะฮะนะฮะก็ผ่านไปนี่นี่รอบแรกนะฮะนะฮะซึ่งทั้งสามทีมเนี่ยต้องส่งใบสมัคร
ครับ โอ้โห อ่า
แล้วก็อีกสองทีมที่เหลือเนี่ยต้องส่งใบสมัครแล้วก็กว่าจะมาเข้ารอบได้เนี่ยก็ต้องเจอกันอีกทีรอบยี่สิบ
ตอนนั้นมีทั้งหมดกี่ทีมครับที่เข้าแข่งขัน
ห้าสิบ
รอบแรกเนี่ย
ฮะ
รอบแรกมาสามสิบ
สามสิบห้าทีมได้
สามสิบโอ้โหสามสิบ
อืม
นี่นะฮะ
ทีมนะ โอ้โห
ก็ก็ผ่านกันมาอย่างสนุกสนานนะฮะทีนี้มาถึงรอบที่สองเขาเรียกว่าวัน
ครับ ครับ
Pitch Day
อ่า
อ่า Pitch Day นี่คือหลังจากที่กรรมการตรวจเอกสารโครงการเราละว่าโครงการเราเนี่ยน่าสนใจนะ
อืม
เชิญมาอันนี้ต้อง present ละนี
อ่า
อืม่
นี่วัน Pitch Day นะฮะต้อง
ครับ
present ละทุกคนนี่ต้องเตรียมการบ้านมาอย่างดีเล่าให้ฟังหน่อยครับบรรยากาศวันนั้นเป็นยังไงครับ
โอ้โห
ก็ตื่นเต้นมากเลยครับ ก็มีทั้งหมด ยี่สิบ ทีมนะครับที่ที่
อ่ะ
อ่า
จะต้อง pitch เพื่อให้เพื่อให้คัดให้เหลือแค่ ห้า ทีม
ครับ
เราก็เตรียมตัวกัน ไปไปถึงก่อนงานเป็นหลายชั่วโมงเลยครับ เพื่อจะไปซ้อมเตรียมตัวกันในการ
อืม
pitch ต่อหน้าเอ่อต่อหน้าจัดนะครับ
อ่า อ่า
ได้ข่าวว่าต้อง present เป็นภาษาอังกฤษ
ส่วน ใช่
ใช่ครับทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยครับ
ใช่ไหม ภาษาอังกฤษหมดเลยนะฮะ
ใช่นี่ฮะแล้วแล้วอย่างทีม Tech Farm เนี่ย
ครับ
concept เขาค่อนข้างแปลกไปเล่นเรื่องเกษตรกร
ครับ ใช่
อืม
ของคนอื่นนี่เขาไปไฮเทคล้ำๆหมดเลยของคุณหนักใจไหม
หนักใจไหม ไม่นะครับ
ฮะ
เราทำเราคิด product เนี้ยเพื่อพัฒนาประเทศอยู่แล้วครับนี่ดูเหรอ
นี่โอ้โหหล่อ
โอ้โหหล่อ
หล่อมากเลย
หล่อเลยเนี่ย
โอ้โห
อะไร
ดูเท่มากเลย
สิ่งที่หนักใจตอนที่สมัครจริงๆอ่ะคือเรื่องของการส่งใบลาครับ
ฮะ
ส่งใบลาคืออะไร
เพราะว่า ใช่ครับเพราะพวกผมเรียนกันอยู่อะครับ
อ๋อยังเป็นนักเรียน
อ๋อ
คือ
นักศึกษาอยู่เลย
ผมก็ต้องส่งใบลาว่าขอลาก่อนนะครับ ขอมาทำตามฝันก่อนนี่
อ๋อ
เหมือนมาร์คซักเคอร์เบิร์กไง
นี่
ขอ drop จากโรงเรียนเลยตามความความฝัน
นี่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 แล้วพอแล้วพอรู้ว่าตัวเองเข้ารอบนี่ดีใจอยู่นะ
ใช่ เรียกว่าช็อกด้วยดีกว่าครับ
เออ
ช็อกเลยนะฮะเอาเมื่อ
เออนะฮะ
ครับผม
ก่อนชื่อทีมเลนส์
ใช่ครับเมื่อก่อนชื่อทีมเลนส์ครับ
อ่า ฮะ ฮะแล้วทีนี้ในรอบสองเนี่ยเขาจะมี mentor ครับเหมือนเป็นพี่เลี้ยง
อืม
เอาแบบว่าผู้ประกอบการที่แบบประสบความสำเร็จแล้วอ่ะ
เออ
นะฮะอย่างอย่างอย่างคุณไวไพซ่า
อ่ะแต่ละทีมได้ใครมาบ้างครับอย่าถามแต่ละทีม
ฮะ เนี่ยคุณได้ใครเป็นเป็น mentor
พี่หวังเพสบายฮะ
พี่หวังเพ
อ๋อ
เรื่อง
สบาย
หวังแค่
เพสบายอ่าทำเรื่อง
อ่
สบาย
payment gateway เลย
า ทางนี้ครับ
ผมได้คุณทิวาครับจากขายดี ดอท คอม
นี่
โอ้โหย
นี่
ส่วนทีมนี้ครับ
ครับ
mentor แย่งกันครับแย่งกันเป็นทีมนี้
ตบตี
เพราะเพราะพอตอนคัดเข้าห้าทีมสุดท้าย
อ่ะ
ทีมนี้เป็นทีมที่หก
เออ
คือบอกว่าทีมนี้ดีมากขอแถมเป็นทีมที่หกได้ไหม
อ่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยช็อกไหมตอนนั้น
ก็ก็ตอนตอนนั้นก็ก็ช็อกเหมือนกันครับก็คือก็คือประกาศมาห้าผมก็ไลน์บอกทางทีมแล้วว่าว่าไม่ได้นะอะไรเงี้ยครับแล้วพอ
อ่า
อ่า
เขาประกาศหกขึ้นมาผมก็ตกใจว่าเอ๊ะ
โอ้โห
เออ
จริงๆประกาศไว้ตั้งแค่ห้าทีมอะไรเงี้ย
อ่
อ่า
โอ
านึกว่าตกรอบไป้แล้ว
นึกว่าตกรอบไปแล้วใช่
นี่เขามา
แล้ว mentor เป็นใครครับ
เขาเรียกว่าเขาเขามี
เป็นเป็นคุณที่วาขายดีเหมือนกันครับ
เป็นพี่ที่วางเหมือนกัน
เขาเรียกอะไรนะดวงมาแรงไง
อ่า ใช่ลงมา
อ่
อ่า
เลยแล้ว mentor แย่งกันด้วยเพราะว่าโครงการนี้เกิดแน่นอน
า แย่งกันเลยฮะ ฉุดกระชากลากถูกันเลย
คุณที่วาจะขายดีเนี่ยกะจะเอาบริการเนี่ยไป merge อยู่กับขายขายดีดอท
ขายดีดอท
คอมเลย
คอม
โอ้โหเลยอย่างนั้นนะ
ซื้อเสร็จส่งของด้วย
สั่งซื้อหน้าเว็บปุ๊บมอไซค์วิ่งไปส่งเลยอืม
โอ้โห
อ่า
สนุกมากนะฮะทีนี้มารอบสามครับ
ครับผม
อืม
วัน Demo Day นี้รอบตัดสินละ
Demo Day ครับ
ห้าทีมเนี่ยหกทีมเนี่ยจะต้องถูกคัดเลือกเหลือแค่สองทีม
ต้อง demo เลย
อ่านะฮะ demo เลยนะฮะซึ่งอันนี้ก็เสนอมา
อ่า ครับ
present บนเวทีใหญ่เลยนะฮะ
รอบชิงชนะเลิศ
ซึ่งตื่นเต้นกันมากๆนะฮะแต่ว่าก่อนหน้านั้นทุกคนไปทำเวิร์กช็อปมาแล้ว
โอ้โห ครับ
อืม
เล่าให้ฟังหน่อยเวิร์กช็อปนี้ทำอะไรบ้างครับ
โอ้เรียนกระบวนการทำสตาร์ทอัพครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงแบบ launch product ไปทำไงให้แบบว่าลูกค้าสนใจแล้วก็มัดใจอยู่กับ product เราได้นานที่สุด
อื
ใช่
มปรับปรุง product เราด้วย
ปรับปรุงมากเลยครับของอย่างเช่นตัวผมเองอุปกรณ์ตรวจสอบคุณภาพน้ำใช่ไหมครับก็เริ่มต้นมาเรา base on ปัญหาทุก ๆ อย่างเลย เราคิดฟังก์ชันใส่ใส่ใส่ไป แต่
ฮะ
มันก็เยอะเกินไปครับมันก็เหนื่อยแรงเราด้วย บางอย่างก็คือ
อืม
อ๋อ
ตัดลงไป
โฟกัสไง
อ๋อ
อ่า
เน้นโฟกัสไปที่เรื่องในเรื่องหนึ่ง
โฟกัสไปเลยครับ แล้วก็เกษตรกรก็ได้ประโยชน์เท่าเดิมด้วย
นี่ นี่นะ
อืม
นี่
ฮะทีม GIZTIX ครับพัฒนาตัวเองไงบ้างในช่วงเวิร์กช็อป
ก็คือเรา lean ครับก็คือเพราะว่าวันแรกที่ day one ที่เรามาเราพยายามจะตอบโจทย์ทั้งทั้งองค์กร แต่ในใน way ของ lean startup ก็คือว่าเราเรา launch ให้ไว learn ให้ไว แล้วก็ build ให้ไว อันนี้ที่สิ่งที่เราได้จากจากบูธตัวนี้
อื ม อ๋อ
นะครับ
ฮะส่วน
อืม
SKOOTAR นี่ช่วงเวิร์กช็อปก็เอามอเตอร์ไซค์ไปเปลี่ยนท่อเปลี่ยนอะไร
อ๋อไม่ใช่
อัปเกรดใส่เทอร์โบไม่ใช่แล้ว
ไปปรับปรุง ไปแต่งรถไม่ใช่ครับของเราของเราน่าจะได้เอ่อในเรื่องของ growth hack นะครับในเรื่อง
ฮะ
อืม
ของทำยังไงก็ตามให้ให้ลูกค้าเอ่อ รับรู้ว่าว่ามีบริการนี้อยู่มีมีข้อดีมีข้อดีอย่างไรในการใช้บริการอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
ครับ
นี่นะฮะนะซึ่งวันนี้ถือเป็นรอบชิงชนะเลิศสุดท้ายนะฮะก็ได้ทีมที่ชนะเลิศออกมานะฮะสองทีม แต่วันนี้มานั่งสามทีมเพราะว่าเพราะว่า
ฮะ เอ๊ยยังไง
คือตอนแรกประกาศมาครับเป็น GIZTIX ก่อนใช่ไหมฮะ GIZTIX นี่ลอยมาเลยนะเขาลอยมาตั้งแต่รอบคัด
โอ้โห
ลอยมาเลยฮะ
เลือกแล้วนะ
ลอยไปแล้ว
สบายใจ
อ่าทีมที่สองมา SKOOTAR เสร็จปุ๊บผู้บริหาร dtac ขึ้นมาบอกว่ามีอีกหนึ่งทีมครับ <laughs> ได้ที่หนึ่งร่วม <laughs> มีทีม TechFarm มาอีกทีมหนึ่งนะฮะซึ่งอันนี้ก็คือหามากเลยนะฮะสองทีมนี้ได้ไปออสโล
โอ้โห ครับผม
ครับ
นะฮะไปทำอะไรกันบ้างเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับ
เชิญครับ
ก็สิ่งที่ประทับใจสุดคือเราไปเจอ คล้ายๆสตาร์ทอัพเหมือนกันของนอร์เวย์คือเขาใช้เวลา
ฮะ ครับ
สิบห้า เดือน build จากศูนย์เป็นร้อยล้าน user
อืม
โอ้โห
เราได้คุยกับเขา
โอ้โห
ใช่ว่าทำยังไง เขาบอก
นี่
สิ่งเดียวคือ feedback จากจาก user เขาเองคุยทุกวันเป็นซี
อืมโอ้โห
อี โอ คุณต้องคุย
นี่ไปได้เคล็ดลับมาแล้ว
เราเอามาพัฒนากับทีม ใช่ อันนี้สิ่งที่ดีที่สุดเลย
นี่นะฮะ สุดยอดมากๆเลยเดี๋ยวให้น้องผู้หญิงเล่าบ้างนะฮะไปออสโลหนาวไหมคะ
ดีครับ
หนาวค่ะหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามอะไรให้มันเกี่ยวข้องกับสตาร์ทอัพหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ เอาไปทำอะไรมาบ้างจ๊ะไปทำอะไรมาบ้าง
ก็หนูเนี่ยไม่เคยไปยุโรปค่ะก็ก็หนาวนะก็ไปใช่ไหมคะก็หลักๆก็คือไปออกบูธค่ะแล้วก็ไป
นี่นะฮะครับ
เอ่อ pitch ไป present ให้กับนักลงทุนฟังค่ะ
โอ้โหเป็นไงเขางงไหมว่าคนไทยคิดอะไรเกี่ยวกับการเกษตรแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
อืม
ก็เขาก็สนใจค่ะใช่เพราะว่าเอ่อการเกษตรเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะเขาก็รู้สึกแบบตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเอ่อหลักๆในเอเชียเนี่ยค่ะสตาร์ทอัพฮาร์ดแวร์เนี่ยก็หายากอยู่แล้วแล้ว
อืม
อ่า
เนี่ยเราประเทศไทยไปเหมือนไปเป็นตัวแทนให้เขาดูค่ะ
อ
เออ
อ๋อืนี่นี่ใน
มนี่นะฮะ
ง่ายอันนี้
ออฟฟิศของเทเลนอร์ที่ออสโลใช่ไหม
อ่
ใช่ค่ะอันนี้
ฮะ
า
คือไปออกบูธมาค่ะ
นี่ได้ไปเยือนยานแม่ของ
ครับผม
dtac เลยนะฮะ
งานแม่เลย
อยากแม่
ยันแม่ค่ะยันแม่
นะฮะไปเยือนถึงถิ่นเลยนะฮะ
ออฟฟิศออฟฟิศสวยอะที่นั่น
ส่วนอีกทีมหนึ่งครับทางนี้ครับ SKOOTAR ครับ
อ่ะ
ได้รางวัลไปซิลิคอนวัลเลย์ครับ
ใช่ใช่ครับ
ผมว่าผมว่าทีมออสโลน่าจะกรี๊ดฉันอยากไปสิ
อุ้ยออสโลก็ยิ่งใหญ่นะฮะอ่าเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
เออ เล่าให้ฟังหน่อย
ก็จริงๆ ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีมาก ๆ ของทีม SKOOTAR นะครับ หลัก ๆเราก็ไปเยี่ยมชมบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของโลกนะครับทั้ง
ฮะ
อืม
ครับ
Google Facebook Airbnb Twitter นะครับ
อ่า อืม
ก็ไปเรียนรู้วิธีการทำงาน
โอ้
วิธีการสร้างวัฒนธรรมองค์กรของเขานะครับว่าทำยังไงให้
อ่าดูดูเหมือนดูเหมือนพวกคุณไม่ได้เรียนรู้ดูเหมือนพวกคุณไปเที่ยวนะฮะ
เหมือนไปทัศนศึกษาเลย
ดูเหมือนไปเที่ยวกันนะฮะ
ครับก็
เอ๊ะไม่แน่ใจคุณกระทิงพาไปใช่ไหม
ก็เป็นพี่กระทิงพาเข้าไปแล้ว
ฮะ
เออ
ก็แล้วก็เป็นความช่วยเหลือของของพี่ๆในวงการสตาร์ทอัพคนอื่น
นี่
ครับ
ด้วยที่connect กับพนักงานคนไทยที่นู่น
อ๋
อ่า
เราก็ได้โอกาสพูด
อืม
อ
คุยกับหลาย ๆ คนเข้าใจถึงวัฒนธรรมของเขาวิธีสร้างเอ่อความคิดสร้างสรรค์ของพนักงานอะไรอย่างเงี้ย
เยี่ยมเลย
นี่นะฮะ
ครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีมาก
เยี่ยมมากเลยฮะอ่ะทีนี้มาถึงวันนี้แล้วก็มานั่งเนี่ยกลับมาจากเมืองนอกก็มานั่งตรงนี้นะฮะ
อ่า
ทีนี้พูดถึงอนาคตบ้างหลังจากจบโครงการไปแล้วทีนี้เราก็ต้องสานต่อโครงการของเราละอนาคตของ GIZTIX จะเป็นยังไงครับ
ก็ภายในปีหน้าเราเราตั้งเป้าครับที่จะเอาแพลตฟอร์มตัวนี้ไปใช้ในอย่างน้อยสัก สิบห้า ประเทศ
อ่า
เพราะว่าวัน day one ที่เราไปเนี่ยเราไป ห้า ประเทศนะเพราะ
อืม
อืม
ว่าโดยรูปแบบธุรกิจโลจิสติกเนี่ยมันมันเน้นที่ผู้ให้บริการต้นทางปลายทางอยู่แล้ว
ใช่
ครับเพราะฉะนั้นเราเอาเน้นตอบโจทย์ตรงนี้
อืม
ในในในเฉพาะปีหน้า
มีโอกาสของคุณละบอกคุณผู้ชมเลยว่าถ้าใครมีทำธุรกิจประเภทที่ต้องส่งของอยู่ติดต่อคุณได้ยังไงเชิญเลยครับ
ครับ ครับ เข้า ดับเบิลยู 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 ดอท giztix นะฮะก็ G I Z แล้วก็ T I X นะฮะ .com ครับแค่มีข้อมูลสินค้าก็เข้าไป search ผู้ให้บริการได้เลยนะครับก็ได้ราคาดีที่สุดแล้วก็มีโปรโมชั่นในในช่วงเร็วๆนี้ด้วยนะครับเชิญเลยครับ
อยากขอบคุณใครครับเชิญครับ
ก็อยากขอบคุณอย่างแรกเลยก็ทีมงานของผมนะฮะก็คือ Man Innovation นะครับแล้วขอบคุณ dtac accelerate ที่ให้โอกาสวันนี้แล้วขอบคุณรายการวันนี้ด้วย
นี
นะครับที่ที่พามาโชว์
่ อ่าได้ครับอ่ะมาทีมที่สองครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
TechFarm ครับ
ครับผม
อนาคตเป็นยังไงครับ
ก็เราโฟกัสสามอย่างนะครับ อันแรกคือพัฒนาตัว Product ให้พร้อมไปสู่ลายผลิตมากขึ้นอ่าแล้วก็อันที่สองก็คือเราจะสร้างซอฟต์แวร์อันหนึ่งครับที่เป็น community สำหรับเกษตรกรทำให้เกษตรกรเนี่ยมีแหล่งข้อมูลความเรียนรู้เนี่ย ที่ดีแล้วก็ครบวงจรที่สุดนะฮะอันที่อันต่อไปก็คือหานักลงทุนในการผลิตครับผม
อืม อืมอ่า
อืม
ใช่
เกษตรกรคนไหนสนใจติดต่อคุณได้เลยใช่ไหม
ครับผมติดต่อได้สองช่องทางครับ ช่องทางแรกเป็น Facebook นะครับพิมพ์ได้เลยครับว่าเล่นน้ำครับ
ครับ
เล่นน้ำภาษาไทยหรือเล่นน้ำภาษาอังกฤษก็ได้นะครับอีกอันนึง
ครับ
มันจะไปโผล่ช่วงสงกรานต์หรือเปล่าครับ
<laughs> อาจจะเปิดตัวช่วงสงกรานต์ครับอีกอันนึงก็คือเว็บครับ
อ่า
ดับเบิลยู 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 ดอท เทคฟาร์มทีเอช ดอท คอม ครับผม
อ่าขอบคุณผู้มีพระคุณเลยครับ
ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับ เนื่องแต่ทางทางดีแท็นะครับที่คัดเลือกพวกเราเข้ามาถึงแม้เราเป็นตัวกระจ้อยเข้ามาได้เรียนรู้เยอะแยะมากมายครับ ได้เจอโอกาสมากมาย รวมถึงได้เจอผู้ใหญ่ใจดีต่างๆ นักลงทุนต่างๆ มากมาย ขอบคุณมากๆครับ
อ่าปิดท้ายด้วย SKOOTAR ครับเชิญครับ
อ่า
ก็ก็ของ SKOOTAR นะครับในอนาคตก็เราก็มุ่งเน้นตอนนี้ที่ product เราพร้อมแล้วนะครับก็คือมีทั้งทางเว็บไซต์ แล้วก็ทางแอปพลิเคชัน เราก็จะมุ่งเน้นเอ่อทำให้คนรู้จักมากขึ้น
อ่า
แล้วก็ให้ SME มีโอกาสได้ได้ใช้ service ของเรามากขึ้นนะครับ
อ่าอยากใช้บริการทำไงครับ
แล้ว ใช้บริการก็อย่างที่ทราบครับสองช่องทางเอ่อเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ search skootar dot com นะครับ S K O O T A R นะครับที่ Google Play Store ก็ได้หรือว่าหรือว่าที่
ครับ อ่า
App Store ของ iOS ก็ได้ครับ
ครับผมขอบคุณใครดีครับ
ก็ขอบคุณ ทั้งทีม <laughs> ทีมงานของ SKOOTAR เองนะครับ ทีมงาน dtac Accelerate นะครับแล้วก็เอ่อทางขายดีนะครับที่ช่วยดูแลทีมเรามาตลอดโครงการ
อ่า อ่า
แล้วก็ขอบคุณล้ำหน้าโชว์
นี่ครับและทั้งหมดนี้นะฮะคือทีมคนรุ่นใหม่นะฮะที่ทำเป็น
นี่
Tech Startup ขึ้นมานะฮะต้องขอบคุณ dtac Accelerate นะครับจัดโครงการนี้ขึ้นมาเป็นปีที่สามแล้วแล้วหวังว่าในปีต่อๆไปเนี่ยก็จะคัดเลือกคนรุ่นใหม่นะฮะขึ้นมาทำกิจกรรมหรือว่าทำโปรเจกต์ดีๆโครงการดีๆให้กับสังคมอีกต่อไปนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมรายการนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
หมดเวลาของล้ำหน้าโชว์แล้วครับลาไปเลยครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีคร
ครับผม
สวัสดีครัับ
บ ล้ำหน้าโชว์